มาตามเจอแล้วหลวงปู่นมัสการครับหลวงปู่
เจริญพรจ้า
อืมโอ้ตามหากว่าจะเจอหลวงปู่นะครับหลวงปู่
นมัสการค่ะหลวงปู่ค่ะ
จ้า
นี้มาอยู่
นมัสการค่ะ
จ้า อ่าขอบใจ
หลวงปู่มาอยู่
เจริญพรมากๆครับ
เป็นพรรษาเลยเนาะ
วัดแก่งโพ
วัดที่วัดนี้ชื่อว่าวัดภูขาว
อ๋อภูขาว
วัดภูขาว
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 เป็นยังไงที่เรียกวัดภูขาวหลวงปู่
ภูขาวแต่ก่อนมีโยมถือศีลห่มขาวมาอยู่ก่อน
อืม
มาอยู่องค์เดียว มาอยู่ผู้เดียว ถือขาวห่มขาวรักษาศีลแปดนั่นแหละมาอยู่นี่
อืม
ต่อมาจึงมีวัดมีพระมาอยู่หลวงปู่มาอยู่เนี่ยหลวงปู่ที่ที่อยู่ในถาดนั้นหลวงชื่อ
คือเบื้องต้นคือปูขาวมาอยู่ก่อน
ใช่
ออกมาเป็นผู้ก่อสร้างวัดไปก่อน
จ้ะ
อืม
ไม่สร้างวัดแกไม่ได้สร้างแกมาอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆปฏิบัติ
อยู่เฉยๆก็อยู่ในกฎอยู่ในกลางป่า
อ๋อ แสดงภูมิดีนะหลวงปู่ตัวนี้
จ้ะ
คือแนวทางตามหาแนวทางปูอีกครับปูให้เลขแม่นมาก คือแม่นตอนนู้นเป็นมานี่ปูฟันหรือยังปู
ฝันแล้ว
ฟันที่ไหนหลวงปู่เราฟังฟันหนึ่ง
ฝันว่ารถหาย คนขโมยไป
รถหาย
รถหายนี่คันที่เขามาถวาย
อ๋อ รถเออ
เเขาบอกว่า
จักรยานไฟฟ้า
เอ๊ะเบอร์รถอะไรอ่ะ รถหายเบอร์อะไร เขาบอกว่าคงเบอร์มันจะต้องดูเบอร์เลขที่รถจะต้องดูในที่มันมีสีแดงๆนั่นแหละ ไปดูก็มีแต่หนึ่งตัวเดียว แปลว่า
จ้ะ
หายก็แปลว่าศูนย์อยู่แล้ว
อ๋อจ้ะ
อ๋อหนึ่ง
ก็
จ้ะ
ตัวเดียว
เลยศูนย์หนึ่งนี่เห็นไหมงวดก่อนก็ ฝันว่า เอาไปจอดไว้ โยมไปลื้อหมดเลยอ้าวทำไมต้องลื้อรถหลวงปู่ล่ะเพิ่นไอ้คนนั้นบอก ผมไม่รู้ดิเห็นมาจอดว่าจะให้ผมซ่อม ผมก็ลื้อออกหมดเลยคนมา
อืม
เออ ก็เลยหลวงปู่ใส่ให้สองห้าเจ็ดออกมาเจ็ดสองตัว
เจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดอ๋อ
จ้ะ จ้ะอ๋อจ้ะ
ให้สองห้าเจ็ดทีนี้ตอนหลังมาก็ฝันอีก
จ้ะ
ก็ให้เก้าเก้ากับแปดเก้า
เก้ากับแปดเก้าเข้าอีกเต็มเต็ม
เข้านี่ก็มางวดผ่านมาก็ให้เก้าหกศูนย์หกเก้าศูนย์มัน
จ้ะ จ้ะ
ขึ้นลงหน่อยหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
ของปูจะขึ้นลงหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าคนซื้อก็ถูกอีก
อืม
จ้ะ
เขาเขาซื้อขึ้นซื้อลงไว้
เขาจับทางปูได้แล้ว
จ้ะ
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลง
แต่งวดนี้ฝันเห็นแค่
ทาง
รถหาย
รถหายตัว
รถรถหาย
หาย
จ้ะ
อย่างเดียวอ๋อ
ไปรถสีแดงมีแต่เลขหนึ่งเนาะหลวงปู่เนาะ
เลขหนึ่งตัวเดียว
ให้ไปดูตรงสีแดงๆว่าอย่างนั้น
จ้ะ
สีแดงๆทะเบียนบ่
มีเลขหนึ่งตัวเดียวรถหายหายก็ศูนย์
ทะเบียนมีเลขหนึ่งตัวเดียว
หายศูนย์
ปูว่างั้น
ปู่บอกว่าหายก็ศูนย์
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็ลองปูเคยเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ตามหาเจอแล้วปู่พนมดงรักนะครับ
พระลันตปาด
พลานตะปาดพนมดงรักนะตามหากว่าจะเจออยู่มาไกลมาก
จากบ้านกุขันมาก็ร้อยสี่สิบกว่ากิโล
ร้อยสิบกว่ากิโลสิ
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดแต่มาก็เจอท่านอยู่
อ่ะหลวงปู่กำลังลง
เจอท่าน
โชคดี
อักขระ
โชคดี
เนาะอาจารย์
โชคดีครับมา
หลวงปู่กำลังลงอาครานะครับอ่ะ
โชคดีมากเลยที่เห็น
อ่ะหลวงปู่กำลังลงอักขระ
อ่ะ
จ้ะ
ลงอักขระ
จ้ะ
หัวใจพันยักษ์
อ๋อหัวใจพายักษ์
ป้องกันภัยอันตราย
เอาหัวใจ
อ๋อ
จ้ะ
พันยักษ์
หัวใจพันยัง
อันนี้หัวใจพระไตรปิฎก
จ้ะ
อ๋อ
นะมะอาอุ
จ้ะ
อืม
มีนำมาเอาด้วย
ค่ะ
อ่ะสาธุสาธุ
แล้วก็เลขหลวงปู่หัวใจหัวใจญาติโยม
หัวใจญาติโยม
เลขในหัวใจญาติโยมนะ
ผูกผูก ผูกกระถาไว้
อ่าผูกคาถาไว้
ผูกกระถาไว้แล้ว
ห้ามเคลื่อนห้าม
มัดใจญาติโยมแล้วปะเนี่ย
ห้ามเคลื่อน
เรื่อง
ห้าม
ห้ามขึ้น
จ้ะห้ามเคลื่อน
เคลื่อน
ห้ามเลิก
อ่าหลวงปู่บอกห้ามเคลื่อน
ห้ามเคลื่อน ห้ามเลิก
จ้ะ
ดังมาก
ก็มาอยู่นี่ก็ญาติโยม
เดี๋ยวนะ
ทางไกลมาเอาสมุนไพรไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีบ้าบ้างมาจากบุรีรัมย์
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะ
มาจากไอ้บัวเชษ
จ้ะ
บ้างมี
FC เดินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเธอดูชัดๆนี่
แต่ว่าแถวนี้ก็มีมาบ้างเล็กๆน้อยๆ
จ้ะ
เดินนะครับ
ไม่ค่อยมีมาเยอะเหมือนอยู่พนมดงรัก
ชัดๆนะครับ แคปหน้าจอนะครับ
จ้ะมาเอาสมุนไพร
พนมดงรักมันมาทั่วประเทศแล้ว
เลขปูมีแค่นี้นะครับอ่ะ
จ้ะ
เห็นหมด
จ้ะ
อ่า
อืม
มาเอาสมุนไพรกับหลวงปู่นะจ้ะ
เออ ทางพิษณุพิ
สาธุสาธุนี่เด้อ FC แคปหน้าจอแคป
พิจิตรพิจิตรกรุงเทพ
อ๋อจ้ะ
แคป
สารพัดมาจากภาคเหนือ
แคปแคปนะครับอ่ะ
จ้ะจ้ะ
มาอยู่นี่มีภาคเหนือมาประมาณสองรายบ่
จ้ะ
อยู่เชียงใหม่
อ่าแคปแคป
เป็นโรคหัวใจ
FC แคปแคปเลขหลวงปู่ได้เลยนะครับหลวงปู่พนม
อ๋อจ้ะ
ไปกินทีเดียวหายเลย
ดงรัก
ก็มา
อ๋อ
สาธุอ่ะ
ขอบคุณขอบใจว่าไปทั่วประเทศหมดแล้วรักษา
จ้ะ
มีแต่จะไปเขา
จ้ะ
มากินยาลูกปูทีเดียว
อ๋อไปได้
ไม่เป็นให้หมอตรวจไม่มีเชื้อ
หายจ้ะ
ไอ้ไอ้นั่นเลยโรค
จ้ะจ้ะ
ไอ้หัวใจเลย
จ้ะ
ให้กินหายทุกคนเลย
จ้ะ
ยาหลวงปู่ไอ้โรคหัวใจนี่เก่งมากเหมือนกัน
เอาเลยนะครับแคปไว้นะครับ
ยาสมุนไพรหลวงปู่นี่รักษาโรคได้ทุกโรคเลยบ่จ้ะ
ทุกโรค จ้า ใครเป็นโรคอะไรก็ขอให้บอกมาพูดมา
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
หลวงปู่ก็วิจัยออกว่าเขาเป็นโรคอะไร
จ้ะจ้ะ
บางทีไป เขาไปโรงพยาบาลหมอว่าเป็นโรคมันเป็นโรคอากาเพาะ
จ้ะ
อืม
อ่าปวดในท้อง เวลาหลวงปู่พิจารณาไปเอ๊ะไม่ใช่
จ้ะ จ้ะ
ตามอาการปวดอาการปวดแล้ว
อืม
ยังไงไง มันและกลับกลายเป็นโรคกระใสก็มี
จ้ะ
มันปวดจนมันปวดอยู่ท้อง แต่มันปวดไม่แรง
จ้ะ
อ่ามันปวดปวดมึนๆใต้สะดือ แปลว่าเกี่ยวกับ ดีไตไม่ไม่
จ้ะจ้ะ
ทำงานไม่ปกติ จะเป็นตับไตพิการ
ครับวันนี้
โดยมากจะวิจัยเอา
ครับใครไม่สบายก็มาหาหลวงปู่ได้เด้อถ้ามาก็มาที่นี่นะปู่
จ้ะ
จ้าจ้ามาที่
บอกที่มาบ้านไหนนะเมื่อกี้ปู่
ก็ อ่ะบ้านอะไรนะปู่
บ้านแกงโพ
แก่งโพ
บ้านแกงโพบ
เออ บ้านแกงโพ
แก่งโพใบโพนี่แหละครับ
ได้เดี๋ยวเขียนให้ดู
จ้ะจ้ะโอ้โอ้โอ้
หลวงปู่
บ้านแกงโพนะ
โอ้โอ้ยจ้ะนั่นนะ
หลวงปู่เขียนใบหนึ่งก็ได้
จ้ะ
มันจะได้ชัดหน่อย เขียนนะครับเอาชัดๆเขียนตัว
อ่าเขียนใหม่เลย
อ่าไม่เลยบ้าน
ใหญ่ๆเลยครับ หลวงปู่เขียนที่อยู่ให้ใคร
อ่าที่อยู่จ้ะ
อยากจะมาหาปู่ได้นะครับ
นี่
มี
คนมันเคยเขียนแต่เลขเล็กอันนี้มันจะเขียนแต่เลขเล็กอยู่เรื่อย
จ้ะ
มี FC ทางศรีสะเกษถามหาว่าว่าหลวงปู่ไปอยู่บนอยู่ตรงไหน ก็จำไม่ได้เมื่ออยู่ตรงไหนขอเบอร์โทรปู่แต่ว่า
จ้ะ
เบอร์โทรก็โทรไม่ติดหรอกหลวงปู่เปลี่ยนเบอร์ใหม่
อ่านี่เด้อหลวงปู่เขียนเนาะเขียนที่อยู่ให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวขอที่อยู่ให้เลยนะครับใครอยากมาหาปู่ได้เลยนะครับ
แกงโพ
แต่ใครอยากมาร่วมทำบุญที่
หมู่ที่หนึ่ง
ถ้าใครเป็นโรคสัตว์จางก็ดูเลขปู่เขียนให้กันแล้วกัน
สำนัก
<laughs> เพื่อรักษาได้บ้างเรียกสัตว์จางนะครับ
มันชอบแต่จะเขียนตัวเล็กอะ
ไม่เป็นไรหลวงปู่เลขก็เดี๋ยว
อืม
ให้ FC แคปหน้าจอ เดี๋ยวเขียนชื่อที่ ตามหาปู่อยู่ที่เด้อปู่พนมดงรักนะครับ FC ให้หัวแมนใครที่อยู่แถวอุบลก็มาหาได้นะครับ
ใช่
หลวงปู่ดอนนะครับ ที่อยู่พลันตะปานนะ FC นะครับหลายคนตามหานะครับ ภูมิดีไหมปู่ตรงนี้ภูมิดีเนาะ
ดี
อืมภูมิดี ให้เลขแม่นเหมือนเดิมเนาะปู่ตรงนี้
แม่ปู่เขียนก่อนเนี่ยเป็นห้วยเหนืออีก
อำเภอเดียวที่ชื่อว่า
จ้ะ
อ่า
บูนบูนนี่
จ้ะ
อ่า FC เด้อที่อยู่ปู่หลวงปู่นะครับ
หมดประเทศไทย อำเภอนี้ไม่เคยมีใครซ้ำเขา
หลวงปู่พนมรักหลวงปู่ดอนนะครับ FC นะใครหลายคนในท่านอาจจะตามหาไม่เจอนี่เด้อที่อยู่ของท่านนะครับ ที่อยู่นะครับอ่าให้ที่อยู่แล้วก็ต้องให้เลขด้วยอ่ะเดี๋ยว FC ว่าให้อะไรที่อยู่ไม่มีเลขอันนี้เด้อตัวเลขนะครับ ให้ทั้งที่อยู่และตัวเลขนะครับ ถูกก็ตามมานะครับอ่านี่เด้อตัวเลขนะครับอ่ะปู่ไม่เยอะอันเลขปู่มีประมาณนี้นะครับ ปู่พนมดงรักนะครับ
ไม่มา
ประวัติอ๋อประวัติไม่ถึงเนาะ
เปล่ามา แต่ไม่ได้มาตรงนี้
ครับอ๋อ
เรื่องมากลุงปู่จะไปโน่นน่ะตามเขาไปทางโน่น
ตามเขา
ไปทางทางไอ้ไอ้นั่นน่ะอำเภอนาจรวยไปนู่น ออกไปทาง บุกไอไปทางเขื่อนสิรินธร
ครับอืม
ไปริมฝั่งโขงไปเรื่อยๆ เดินบางทีก็ไปจนถึงเชียงใหม่สองสามเดือนแต่ไปสองสามเดือนสี่เดือนปุ๊บปุ๊บไปไหนพึ่งนานเว้ยไปถึงเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
อ๋อ
บางทีก็ไปถึงเชียงราย
อืม
แต่แต่ไปริมฝั่งโขงไปเรื่อยๆ ตามเขาไปเรื่อยแต่จะให้แวะทางนี้ไม่ค่อยแวะ
ยังไม่มีประวัติ
อืมแต่ก่อนแกหลวงปู่สวงแกจะอยู่แต่ตามเขา ภายหลังมามาบ่นให้หลวงปู่ฟัง ว่า โอ้ยทำไมป่วยไข้บ่อยเหลือเกินเดี๋ยวนี้ไข้ป่า
ครับ
พอหลวงปู่ภูมิร่างกายต้านทานไม่มีแล้ว แกอายุมากหลวงปู่อย่าอยู่เลยในเขาอยู่เชิงเชิงเขาก็แล้วกัน ไม่เคยอยู่ในบ้านในนี้ คนชอบอยู่ในป่า อยู่เชิงเชิงเขาก็แล้วกันอยู่ตามไร่สวนยางก็บ้างได้ ไอ้นี่ก็แล้วกัน อยู่ตามกระต๊อบตอนหลังมาแกจึงออกไปอยู่ตาม เห็นไหมไปอยู่แถวละลมแถวอะไรนั่นน่ะ เป็นทุ่งนาอยู่ตามถ้าออกไปในทุ่งนาโดยมากจะไปอยู่ในป่าช้า
อืม
อยู่ตามป่าช้าป่าช้าเก่า อยู่ลมแกก็ไปอยู่ป่าช้าเก่าลุงปู่ไปตามหา ไปเห็นอยู่ <laughs> ไอ้ไอ้ในป่าช้า
อ๋อ ครับ
อยู่ในป่าช้าบ้านบ้านละลมภายหลังมาไปตามหาอีกไปเห็น อยู่บ้านไอ้นั้นอำเภอขึ้นอำเภอบุเชษอยู่บ้านบ้านจบก อยู่ในป่าวะบ้านจบก อยู่ในในในป่าช้าบ้านจบกก็ว่าอยู่นั่น ตอนสุดท้ายก็ไปหาอีก ไปหาที่ลงง่ายเจอบอกว่าหลวงปู่ไปเชียงใหม่ กำนันละลมบอกว่าหลวงปู่ให้ไปด้วย แต่หลวงปู่ให้ไปก่อนให้สตังค์ให้สตังค์เขากี่พันไม่รู้ละให้ไปไปคอยเอาไปเชียงใหม่ให้ไปก่อนหลวงปู่จะไปตามหลัง พอดีอันกำนันละลมแต่ก่อนนะหลายปีมาแล้วนะสิบยี่สิบ <laughs> สามสิบปี
ครับ
อ่ากำนันรุ่นน่ะชุดนั้นน่ะ บอกว่า ไปถึงเชียงใหม่ไปเห็นหลวงปู่นั่งอยู่ที่โน่นแล้วเอ็นั่งคุยอยู่กับโยมแล้ว
อ๋อ
<laughs> ให้ไปรถไปก่อน ให้ไปเครื่องบินก็
ไปก่อน